พูดถึงก็พูดถึงเรื่องศาสนาพุทธไปอ่านหนังสือของฝรั่งของอะไรแล้วก็คนไทยก็มาแปรซึ่งมีความเข้าใจไม่ถูกจริงๆเนี่ตั้งแต่สมัยรัชก,กาลที่ห้าส่งคนไปเรียนเรียนทางเศรษฐศาสตร์แล้วก็มีความเข้าใจศาสนาพ,พูดว่าศาสนา สอนเรื่องความสันโดดมากน้อยสันโดโดเพราะนั้นเศรษฐกิจไ,ไม่ไม่มีทางที่จะดีได้แล้วก็เลยบอกว่าผู้าศาสนาเป็นอุปสรรคต่อการพัฒน,นาเศรษฐกิจนะตอน,นั้างๆไม่อีกพลังไม่อีกตอนช่วงที่คนไทยที่เมริกันเนอกใจไทยเพราะมาตั้งต้องการมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยกระส่งพวก ผู้าาจารทร์ทังทุกสาขาวิชาไปเรียนพลังมันกรสาไม่อีกว่าอุปสรรคต่อการแพร่เาเษรษิจิจก็คือผู้ศาสนาพระมหากษัตริย์อันนี้เอาเอามาอีกอันหนึง่งเพราะประเทศเขาไม่กันไม่มีกษัตริย์ใช่ไหมลนะเอาแต่ชาติอันเดียวมนความเข้าใจผิดแล้วก็ยังบอกอะไรที่ว่าอะไร สอนจะเรื่องสันโดษเรื่องอะไรต่างๆแม้กระทั่งมาเนี่ยตอนสมัยสลิดเนี่ยให้อธิบดีกรมการศาสนาเนี่ยจบเปรี่ยนหกหรือไรเนี่ยไปทหารก็บอกแบบเดียวกันไม่ให้สอนความสันโดษมีความเข้าใจผิดแล้วก็อาจารย์ที่นิดาก็าสอนเหมือนกันฉะนั้นคนมันจึงไม่เอาศาสนา ก็หลังเขก็เข้าใจผิดก็เลยเข้าใจศาสนาไม่ถูกจริงๆก็เพราะเพราะว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของการพัฒนาชีวิตพัฒนาชีวิตศาสนาอื่นนี่เพราะเขามีความกลัวต่อภัยธรรมชาติหรือก็อยากนู่นอยากนี่ก็เลยต้องอาศัยวิธีอะไร,บ,บ,ร,ร,ะไรบูชาบูชาเนาี่ยโซนสารคมก็บูชายัน เพื่อ้องการในสิ่งที่ทางการก็อ้อนวอนพระเจ้าอะไรทั้งหลายอะไรก็เหมือนกันศาสนาอื่นก็เหมือนกันลักษณะแบบเดียวกันศาสนาพุทธไม่ได้เป็นอย่างนั้นพระเจ้าทะเห็นว่ามนุษย์มันมีแต่ความทุกข์ทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายการเวียนว่ายตายเกิดการความไม่สมหวังอะไรท่านเห็นเพราะในวิธีที่จะไม่ทุกข์ทำยังไงท่านก็ให้ทางมาทางก็คือมรรคองแปดมัดชิมาปฏิปทา แล้วก็ที่เรามาฝึกจริงๆแล้วต้องมาฝึกก็ฝึกโดยอาศัยเครื่องใจสิกขาศีลสมาธิปัญญาเพราะนั้นท่านจะเน้นหะนักเรื่องการฝึกศีลก็คืออย่าคุณอย่าไปอย่าไปเบียดเบียนกันฝึกสมาธิเพื่อให้จิตมันมีพลังแล้วมันก็จะได้ความสุขจะมีความเมตตาการุณามุญิตาบเบกขาไปมีพรหมวิหารช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ปล่อยวางในสิ่งที่เรายึดมั่นหรือมั่น โดยเฉพาะตัวเรามันคืออะไรทําไมไปยึดทําไมไมันต้องไปทําไมไมันต้องไปบำรุงมาสักนะท,ทั้งที่มันมีแต่แย่ลงแย่ลงมีไม้กายมีแต่ดีขึ้นหรือเปล่าลองถามผู้เฒ่าเลยมีแต่แย่ลงแย่ลงแล้วไม้กายพัฒนายังไงมันกมันก,นก็ต้องไปตายทําไมผู้ช่างเขบอกนะบำรุงมันจะพอดี สิ่งที่ควรบำรุงมากก็คือสิ่งที่ไม่ตายก็คือใจที่มันต้องไปเกิดทําไมไม่บำรุงแล้วก็ให้มาเนี่ยให้บำให้ให้พัฒนาให้ถูกศีลธรรมิทิปัญญานะปริเวณ์ของฝรั่งเขาบอกอะไรมีสมการความสุขเขาบอกผู้ศาสนานี่สอนแต่เรื่องเรื่องภายในความถูกภายในความสุขเรื่องเรื่องวัตถุเนี่ยไม่พูดถึงเลยจริงๆพุทธเจา้าทขาพูดหมดความสุขของวัตถุก็มีความสุข ต่มันเพียงหกสิบหกเปอร์เซ็นของความสุขจาก,กจิตเข้าใจไหมความสุขจาก,กจิตเนี่ยมันได้ร้อยเปอร์เซ็นคือความสุขโดยไม่อิงวัตถุเนี่ยมันมีความสุขมากกว่าความสุขที่จากวัตถุเนี่ยมันแค่หกเปอร์เซ็นต์เห็นไหมได้ได้อะไรมาเดี๋ยวก็เบื่อใช่ไะมบะของถูกใจถูกใจอ่ะได้มาแล้วก็นิยมชมชอบมันก็ทลา่ถ้ามันมีความสุขมันต้องไม่เบื่อเลยใช่ป่ะ ไม่อยากได้ใหม่เลยอันนี้ไม่อยากได้ใหม่ตลอดใช่ไหมบางคนอยากโอมีอยู่คนหนึ่งดูเศรษฐีอยากได้เมียงามๆไปหาดาวมาหาไรเนี่ยไม่พอปหลังก็ไปหาพวกนางงงนางงามมาน่างๆไปเรื่อยตัวทดท้ายมาก็ไปหาผู้ชายด้วยกันผู้เจ้าบอกว่าไอ้ตัณหานี่ไม่ได้ไปบม่มบุงมันไม่ได้มันไม่รู้จักพอ มันก็จะไปเรื่อยแล้วก็จะพาไปสู่ความเสื่อมตายไปก็ไปเกิดไม่ได้เรื่องเพราะนั้นเรียนผู้ธศาสนามันต้องเรียนโดยการปฏิบัติทำไมปฏิบัติมันก็ตีความอะไรต่างๆเนีน่ยนะหมดที่อาจารย์มั่นท่านท่านมาที่ว่าพระผู้ใหญ่ก็ถามว่าท่านรู้อรู้ทำได้ไงอยู่ในป่า <c oughs> บอกในป่ามันก็มีทำตลอดทำมันอยู่ใน ทำมาอยู่ในใจเราไปดูพิิยนนเพี้นะก็แล้วทำที่จากการอา่านมันยังเป็นทำปลอมอยู่ไม่ใช่ยทำจริงทำจริงไม่ต้องทำเพราะพุทธศาสนาเป็นเรื่องของเรียกของการกระทำแล้วก็แพรเพียงเขาเรียกว่ากรรมวาทีกับวิริยะวาทีก็คือคุณต้องทำแล้วก็ต้องเพียนทำมันจึงจะได้ผลทำสักแต่ว่าทำมันก็ไม่ได้ผลเพราะนั้นต้องเพียนวิริยะ เรื่องของผู้ศาันาเป็นยงนั้นจะทําเข้าใจแล้วก็จะเห็นก็จะเกิดความสุขที่แท้จริงนะก็จะเห็นจะจะเข้าใจโลกเข้าใจอะไรต่างๆหมดแล้วก็อยู่จากโลกอย่างมีไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นใช่ไหมถ้าเราไม่ไปฝึกขีดฝึกใจเดี๋ยวมันก็ไปคิดกูแก่กูใคระใคระกูจะไปพึ่งใครวะมีใครพึ่งวะอะไรทั้งหลายอะไรไป,ไปนู่นไปนี่อะไรบางทีก็อยู่คนเดียวก็เศร้าส้อยพู้เจ้าเพื่อน่มันบอกว่าเพื่อนที่ดีที่สุด ก็คือใจเราที่ฝึกแล้วทำไม่ฝึกก็มันจะเป็นเพื่อนที่เร็วมันพาไปคิดนู่นคิดนี่ทําให้เศ้าซ้อยไปมาก็เป็นอัลไซเมอร์เป็นโรคเศ้าซ้อยอะไรต่างๆทั้งหมดเัระนั้นต้องฝึกคนเดี๋ยวนี้ก็พยายามที่อะไรอยู่แบบเนี่ยคือไปตามฝลัง่งสมัยก่อนอยู่แบบครอบครัวใหญ่เขาเรียกครอบครัวขยายตอนสมัยมาเรียนฝรั่งมันสอนบอกว่าไอ้ดีย อยู่ครอบครัวเดียวไม่ได้อยู่กันสองพ่อเมียดีกว่านะพอมีลูกปับ๊บพอลูกอยู่เสียดปีก็ไล่ออกจากบ้านไปนะมันจะมาหากินเองนะพอแก่ขึ้นมาเป็นไงกลายเปกก็นโรคหินโรคประจักษ์ี่เป็นแถวเออถ้าอยู่ด้วยกันได้พูดได้คุยอะไรต่างๆมันก็ไม่เศร้าส้อยใช่ไหมล่ะไอ้นี่อยู่คนเดียวมันก็คิดคิดไปคิดมาความคิดเราเนี่ยมันจะทําทําลายเราเองความคิดเพราะฉะนั้นมันต้อง พรอเจ้างบอกให้ให้ให้คุมสติคุมความคิดเนี่ยแหละนีสติอันนี้ไม่เชื่อไม่เชื่อมันก็เลยเนี่ยโลกจิตโลกประสาทมันก็เลยขึ้นมาบานขึ้นมาเยอะยิ่งเศรษฐกิจมากเท่าไหร่ยิ่งพัฒนาเศรษฐกิจดีเนี่ยไม่ใช่ว่าจิตใจคนจะดีนะเพราะเศรษฐกิจดีคนได้ประโยชน์คือใครใช่ไหมคนรวยก็รวยขึ้นคนจนก็จนลงนี่เศรษฐกิจดี เพราะว่ามือขยาบสาวได้สาวเอาใช่ไหมมันเลยทําให้อะไรเมื่อเมื่อเฉลี่ยแล้วมันก็สูงขึ้นแต่คนไอ้คนที่มันแย่ไอ้ที่มันจนลงอ่มันก็ทุกข์สิก็ทุกข์มันก็กลายโรคสินโรคประสาทแต่นี่ไอ้คนรวยก็ทุกข์อีกเพราะมันไม่พอมันอยากจะรวยมากขึ้นไปอีกถ้าเกิดไปทําอะไรลงทุนอะไรไปเสียหายปับ๊บโอ้ีนี้จะทุกข์มากเลยทั้งทั้ที่ทรัพย์สินเหลือตังเยอะ ใช่ไหมตัว <Off> นี้ก็เห็นเจอกันเยอะแล้วตัวนี้พวกมีเงินมีทองตัวนี้เศรษฐกิจแย่่ยเศรษฐกิจแย่พ้าทำอะไรไม่ได้ก็เกิดความทุกข์แล้วเกิดทุกข์แล้วใช่ไหมตหนตอนตอนใจปี40เศรษฐกิจพังคนรวยจะโดดตึกตายกันข้าวัวตายกันเท่าไหร่ใช่ไหมเป็นั้งที่ทรัพย์สินยังมีต้องเยอะแยะเฮ้ เพราะอะไรเพราะเขาเคยมีความสุขจากวัตถุพอวัตถุมันเสียหายปั๊บเขาก็ทําใจไม่ได้ไม่เหมือนคนคนธรรมดามีได้มีเสียก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาก็ทําใจได้ไอแน่นทาใจไม่ได้มันก็เลยทุกข์เพราะฉะนั้นต้องทำควารรมเข้าใจกัอฝึกต้องฝึกรรสติฝึกปัญญาคุ้เจ้าธนให้ทางเดินมาแล้วไม่เอาแล้วเราพวกเราก็เป็นชาวพุทธก็ ก็ต้องความเข้าใจต้องฝึกต้องฝึกเจ่านีน้ปฏิบัติเจ่านี้นนทิงตาเท่าน,นพีพูดอยู่บ่อยพูดอยู่บ่อยๆพกเรียนก็เหมือนใบลานพวกเรียนใบลานเปล่าพราะนั้นก็ต้องฝึกมาต้องปฏิบัติกันมีวัดไว้เพื่ออันนี้มาฝึกมาป,ปฏิบัติแค่มีวัดไปมาทําบุญแค่นี้อย่างเดียวไม่ใช่ทําบุญก็ได้ประโยชน์อย่างหนึ่งแต่ว่าการฝึกจิตฝึกใจเป,เป็นประโยชน์มหาศาลใช่ไหม ที่อาจารย์สุชาติบอกว่าพุโทโธพุโทโธเนี่ยมีค่าเป็นร้อยล้านพันล้านเห็นไหมพอเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมีเงินมีทองมีความหมายไหมล่ะเราเจ็บปวดมีความหมาย่ะแต่ถ้าเราพุโทโธพุโทโธมันก็จะหลังสารทําให้เราอยู่ได้ไม่ทุกข์มากพออยู่กันได้หลังสารมามันก็จะคลายความทุกข์เพราะว่าธรรมะพุทธชาติเรา,าถหรือว่าเป็น เป็นโอสถธรรมโอสถเป็นยาชนิดหนึ่งน้นถ้าใครฝึกแล้วก็จะรู้ถ้าไม่ฝึกไม่รู้ก็พอไวแค่นี้รับผ่อนยะท้าวริวาหาภูราปาิเพรนตีสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกาปติ หิดชิตังปฏิตังตุมหังคิประเมวัตให้ดกับเพรปุเรนตุสังกปาจันโทปนัลโสยัตามณิชติลโสยัตาติโยวิวัชฉันตุสัมภโลควินาสตุมาเตหวัตวันตายโยสุขี ใจโนยจัตตาโลธรรมวัคคันติอายุวันโนสุขันบาลังรัตนายานุภาเวนรัตนายาเตชะสาทุกะลุกกพยาเวลาสุาสสะ นังลาพังโสธิภะขยังสุขังภะลงสิริอายุเจวันน้อยจะพัวคังปุจจิใจกัสวะสัตวัสสัจะอายุจะชีวสิทธิภวันสุเต เาะวตุสัพมะมังคะลังรักขันตุสัพบาเทวะตาสัพบาุทธาลุภาเวนะสะทาโสทิขวันโดเตมเะว่าตุสัพมะมังคะลังรักขันตุสัพบาเทวะตาสาพ ोसा वै कदा रक्षन्तु सा